สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างเล็กก็จะพามาทำเอาท่อที่มันทากาว แบบนี้ เราจะผ่าออกเพื่อเราจะใช้ ท่อนนี้ แต่ข้องอมันทากาวไปแล้ว นี่ครับ มันทากาวไปแล้ว นี่ เราจะเอาออก โดยที่เราจะไม่ใส่ข้องอเราจะเป็นทำเป็นข้อต่อแทน จะทำยังไงนั้นเอาออกแบบไหนนั้น มาดูกัน โดยที่เราไม่ใช้ไฟฟ้าเลยครับ เราจะใช้ พลังมือ กับใบเลื่อย มาดูกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราจะมีเครื่องมือไม่กี่อย่างนะครับสำหรับการที่จะเอาข้องอที่มันทากาวออก วันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่าเราจะเอาออกยังไง ตามปกติเราก็ตัดนี่ก็ได้นะครับ ตัดตัวนี้ก็ได้ แต่ทีนี้บางที่บางกรณี ความยาวมันได้ ใช่ไหมความยาวของมันได้ อีกอย่างหนึ่ง เราเสียดายท่อ สมมุติว่า เราไปอยู่ในป่าทำงานในป่าโดยที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรใช้ ไม่มีอะไรอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วเรา อยากจะผ่าเพื่อจะเอาไปใช้งานต่อ มาดูกันว่า เราจะผ่ากันยังไง อันนี้ เราจะสาธิตวิธีการผ่าตัวนอกให้ดูก่อน หลังจากนั้นเราก็จะผ่าตัวในในคลิปต่อๆไป วันนี้ เรามาดูก็มีเครื่องมือ ไขควงแบน หรือว่าถ้ามีสิวได้ก็ดีนะครับ ใบเลื่อย ปากกาเมจิกค้อน อันเล็กหรืออันใหญ่ก็ได้ครับไม่สำคัญนะครับขอให้เป็นค้อน อันดับแรกเราก็จะ ตัดตรงนี้ก่อน นี่ครับท่านผู้ชม เราจะตัดก่อน ตัดเพื่อเราจะผ่าตรงนี้ ผ่า ตามเส้น เดี๋ยวผมจะตัดให้ท่านผู้ชมดูก่อน โดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ เราใช้เลื่อย เราใช้มือดึงเลย นี่ครับ นี่ครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ขาดครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดกล้องให้ท่านผู้ชมก่อนมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวตัดขาดแล้วค่อยมาเจอกัน นี่ครับ ขาดแล้ว พอขาดแล้วเราก็จะผ่าแบบ แนวยาว ตามเส้นเลยนะครับ 2 เส้น 3 เส้น มาดูกันครับเราจะผ่า3 เส้น นี่เลยนะครับท่านผู้ชมผ่าตามเส้นเลยไม่ต้องตามก็ได้เอาแนว ตามสบายตามสะดวกของท่านผู้ชมเลยครับ คิดซะว่าตอนนี้ เราจะไม่ใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้เครื่องทุนแรงอะไร เราใช้กำลังคนล้วนๆนะครับในการผ่า นี่ครับ กำลังคน นี่ครับ ถามว่าผ่าทำไมเราตัดนี่ใช้มันจะไม่ดีกว่าเหรอ แต่เราจะสาธิตวิธีผ่าครับบางกรณีนั้นเราต้องใช้การผ่า ในการทำงานครับ อย่างเช่นที่แคบๆหรือว่าท่อมันมีจำกัด ความยาวมันได้อย่างเงี้ยถ้าเราไปตัดปุ๊บความยาวก็จะสั้นลงครับ มาดูกันเลยครับ ว่าเราผ่าอันนี้เขาเรียกว่าผ่าด้านนอกนะครับ มา นี่เราผ่าแล้วครับ1 ร่อง 2 ร่อง 3 ร่อง 4 ร่องเราผ่ากัน4 ร่อง นี่ครับ4 ร่อง แล้วเราก็จะเอาไขควงแซะตามร่อง ตามร่องตามร่องตามร่องที่เราผ่า เรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกหรือไม่ออกงานนี้ เราจะรู้กันเลยครับวันนี้ครับผม นี่ครับ สามารถทำคนเดียวได้เลยนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม เริ่มออกแล้ว ไม่ยากสักหน่อยเลย เห็นไหมครับ ออกแล้ว ง่ายมากๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เริ่มออกแล้วเราก็จะเล็มไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับท่านผู้ชม แล้วแค่นี้แล้วก็จะเอาใบเลื่อยถู ถ้ามีกระดาษทรายได้ก็ยิ่งดีครับ ไม่ยากครับสำหรับการเอา วิธีการผ่าท่อ อันนี้เป็นท่อเก่าที่เราใช้มานานหลายปีแล้วครับไม่ใช่ท่อใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลองเอาข้อต่อสวมดูนะครับ นี่เป็นวิธีการผ่าด้านนอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาข้อต่อมาสวมดู อันนี้เป็นสามทาง อันนี้เป็นข้อต่อ ไอ้ที่เราผ่าออกเป็นข้องอ90ในกรณีที่ว่า ตรงนี้ ที่เป็นข้องอเราผ่าออกเราต้องการใส่สามทางแต่ความยาวท่อมันพอดีโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนท่อใหม่แล้วก็สามารถเอาสามทางส่งเข้าไปได้เลย ตรงๆปรับนิดหน่อย เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะสามารถใส่ได้เลยสามทางโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนท่อ สวยงามนะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นข้อต่อ ข้อต่อก็ใส่ได้เลยครับทากาวใส่ได้เลย แน่นเลยครับ นี่ครับ วิธีการผ่าท่อแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เรียก ผ่าท่อด้านนอก เอาข้องอออก แต่มันจะมีอีกผ่าอีกแบบวิธีหนึ่งนะครับ มันจะมีผ่าอีกแบบวิธีหนึ่งคือ ผ่าด้านใน ผ่าด้านในนี้จะผ่ายาก ถ้า ผ่าไม่ชำนาญหรือผ่าไม่ค่อยเก่ง สามทางหรือว่าตัวปอกนอกมันจะแตก วันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการผ่าด้านในนั้น เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมอย่าพลาด คลิปต่อไปครับเดี๋ยวช่างเล็กจะสาธิตวิธีการผ่าท่อด้านในให้ดูว่าเขาผ่ากันยังไงทำง่ายนิดเดียว คอยดูนะคอยชมต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบครับทุกอย่างทำได้สมบูรณ์แบบ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่ง ท่านจะไม่ลืมและไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ